สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยู่ช่องน้องเปรียวสายชมพูค่ะคุเร่วันนี้ค่ะก็จะมาที่ตลาดชะอำกันค่ะ เอ๊แต่วันนี้จะมาทำอะไรดีนะ วันนี้ค่ะเราก็จะไปดูชีวิตวันวันของน้องเต้ยและเพื่อนของน้องเต้ยกันค่ะ ไปดูกันเลย นี่นะคะคือ นี่คือเพื่อนของน้องเต้ยนะขอโทษนะคะที่มันไม่ชัดนะซูมเข้าไปเลยนะ
ปาก ปาก
เราจะแก้ทำไป
ดูมั่งดู ดูมั่ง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  เอ็มจะดูไหม
นี่นะคะคือชีวิตของเพื่อนและของน้องเต้ยค่ะ เป็นอย่างนี้แหละ พาน้องเต้ยมาน้องก็เต้ยแต่น้องเต้ยก็จะเล่นเดียว
ทำไมพี่ต้องไหนด้วยอะพี่
นี่นะคะก็ผ่านไปแล้ว เราก็จะไปดูหมาที่โรงเรียนกัน นี่หมาใช่ไหมใช่หมาที่โรงเรียนไหม ใช่หมาไหมใช่หมาปะ
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
นั่นนะคะคือเจ้าชาวกัวเป็นหมานะของโรงเรียน อ๋อเป็นตัวเมียนะตัวเมียตัวผู้ไม่ต้องไม่ค่อยสังเกต อือหือใช่ใช่ซุปเปอร์ อืมจับได้มั่นคงมากค่ะ เรามีวิธีนะคะคือ ฮะ ถ้าพี่ทำแบบนี้แบบไหนเอ๊ะพอเราจะทำอย่างนี้เมื่อไหร่นะคะ ก็จะเดินไปขาน้องเต้ยมาใกล้ๆนะถ้าทำแบบเนี้ยจริงๆห้าใช่ไหมทุกวันเลยแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยวันนี้อยู่ดีๆไม่มันไม่เป็นไรใช่ไหม ก็ถือว่าผ่านก็ทำอะไรก็ได้ฉันนะโอเค โอเคค่ะ เกลียดมากเลยนะคะนี่คือคนนี้ค่ะกางเกงสีดำค่ะแล้วก็มีราคาสีเขียวๆตามนี้ตามข้างๆขาแบบเนี้ย เนี่ย คนเนี้ย คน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  คนคนเนี้ยคนเนี้ยค่ะคนเนี้ย คนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย ใกล้ๆคนเนี้ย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 คน โอเคค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย